เดี๋ยวรอให้แบบคนเข้าก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไก่แจ้ค่ะมามอบข้าวให้อีจัน300 กิโลกรัมนะคะ เพื่อสมทบไปที่โครงการห่มดอย คลายหนาวนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะไปกันในวันที่ 17 ถึง 20 นี้ค่ะ วันนี้มามอบทั้งหมดเขาเรียกว่า 6 กระสอบใช่ไหมคุณพี่ 6 กระสอบประมาณ 300 กิโลกรัม นี่ก็คือเดี๋ยวพี่ๆเขาจะช่วยยกนะคะ ไปเก็บตอนนี้เราอยู่ที่ มูลนิธิเพชรเกษมนะคะ สาขากรุงเทพนะคะ ที่ไก่แจ้เนี่ยเอาข้าวมามอบให้กับอีจันนะคะ เพื่อจะเอาขึ้นดอยไป ในโครงการห่มดอยคลายหนาวนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะไปกันในวันที่ 17 ถึง 20 นี้นะ โอเค ก็คือเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มามอบของ เนี่ยแถวๆตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีของบริจาคนะคะ ที่มาจาก ประชาชนมาจากลูกเพจนะคะ ที่จะเอาขึ้นดอยไปกับเราในวันที่ 17 นี้นะคะ ก็คือข้าวสารตาไก่แจ้ 6 กระสอบ นี่ กระสอบหนึ่งประมาณ 50 กิโลใช่ไหมคะพี่ 48 กิโลเนาะ นี่ไงข้าวสารตาไก่แจ้นะคะ เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์ นี่เอามาให้6กระสอบนะคะ ประมาณเกือบ300กิโลนะคะ เอาให้เราขึ้นเหนือไปขึ้นเชียงใหม่ไปแจกให้กับ น้องๆที่อยู่บนดอยเนาะที่โรงเรียนตชดนะคะ นี่ก็มีของที่ ลูกเพจหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะ เอามาบริจาคให้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นดอยไปด้วยนะคะ วันที่ 17 นี้ โอเค ก็คือพี่ๆเขาเอามาให้ถึงมูลนิธิเพชรเกษมเลยนะทุกคน นี่ค่ะ โอเคหนูต้องเซ็นเอกสารอะไรไหมอ๋อโอเค เรียบร้อยแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ข้าวสารตาไก่แจ้นะทุกคน เป็นข้าว หอมสุรินทร์ หอมมะลิที่สุรินทร์นะคะ เอามาให้6กระสอบ300กิโลเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำอาหาร เลี้ยงเด็กๆบนดอยนู้นนะคะ รวมถึงคุณครูที่อยู่บนดอยนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ นี่ ที่โรงเรียนตชดไลออนมหาจักร 9 นะคะ ที่อำเภอแม่แตงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะไปกัน เป็นโครงการห่มดอยคลายหนาวของอีจันค่ะ ปีนี้เราทำกันเป็นปีที่ 3 แล้วอีจันกับมูลนิธิเพชรเกษมนะคะ อันนี้เราก็จะเอาของมาวางไว้ที่มูลนิธิเพชรเกษมแล้วเดี๋ยวเราจะจัดขึ้นรถ เพื่อที่จะเอาขึ้นดอยไปกับเรานะ นี่ ลุงอู๊ดบอกว่าสาธุด้วยนะครับข้าวตาไก่แจ้โอเคขอบคุณค่ะลุงอู๊ด นี่ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่ๆเขาจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ก็จะดูของพวกนี้นะคะ ของก็จะค่อนข้างแบบ เยอะแล้วก็ มีหลายอย่างนะ ที่เด็กๆบนดอยยังขาดอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะทยอยจัดขึ้นรถกันประมาณวันที่ 15 ค่ะ แล้วเดี๋ยว 17เราก็จะเดินทางนะคะ โอเค ขอบคุณลูกเพจทุกคนมากๆเลยนะคะ